ฝันเห็นปลาช่อนหมายถึง คำทำนายโดยรวม การฝันเห็นปลาช่อนนั้น ถือเป็นสัญญาณหนึ่งที่มีความหมายลึกซึ้ง และมักเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงที่ค่อยเป็นค่อยไป เหมือนกับธรรมชาติของปลาช่อนที่ใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบ ในแหล่งน้ำธรรมชาติ ปลาช่อนเป็นสัญลักษณ์ของความอดทน ความมุมานะ และความสามารถในการเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่ยากลำบาก เมื่อคุณฝันเห็นปลาช่อน โดยเฉพาะในช่วงที่รู้สึกว่าชีวิตนิ่งเงียบ หรือกำลังรอคอยบางสิ่ง นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนทิศทาง จากความนิ่งเฉย ไปสู่โอกาสใหม่ๆที่น่าตื่นเต้น คำทำนายโดยรวมชี้ว่า คุณอาจได้รับข่าวดีจากทางไกล หรือมีคนเสนอความช่วยเหลือแบบไม่คาดคิด บางครั้งความฝันนี้ยังเป็นสัญญาณของโชคลาภที่มาแบบเงียบๆ แต่เปี่ยมไปด้วยคุณค่า หากในฝันคุณเห็นปลาช่อนกำลังว่ายอย่างสงบ นั่นหมายถึงจิตใจของคุณกำลังเข้าสู่ภาวะสมดุล และพร้อมจะตัดสินใจในเรื่องสำคัญ แต่หากปลาช่อนดิ้นหรือหนี อาจเป็นสัญญาณให้คุณระวังเรื่องความกดดัน หรือความลังเลในใจตนเอง ทำนายด้านความรัก ในด้านความรัก การฝันเห็นปลาช่อนมักเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไป หรือความรักที่เติบโตอย่างมั่นคงแต่ช้า คนโสดอาจมีโอกาสได้รู้จักคนใหม่ๆ ที่ดูธรรมดาในตอนแรก แต่เมื่อได้พูดคุยจะพบว่าเขาหรือเธอเป็นคนลึกซึ้ง เข้าใจคุณได้ดี หากคุณเคยผิดหวังในความรัก ความฝันนี้อาจสื่อถึงโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ หรือการเยียวยาหัวใจ สำหรับคนที่มีคู่ ปลาช่อนอาจแทนตัวคุณหรือคู่ของคุณ ที่มีนิสัยไม่ค่อยแสดงออก แต่รักลึกและเสมอต้นเสมอปลาย อย่างไรก็ตาม หากปลาช่อนในฝัน มีท่าทางหนีหรือซ่อนตัว อาจเป็นสัญญาณของความรู้สึกบางอย่างที่คุณหรือคู่ของคุณปกปิดอยู่ และควรเปิดใจพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา การฝันแบบนี้จึงเตือนให้คุณหันกลับมาทบทวน และให้คุณค่ากับความสัมพันธ์ในปัจจุบัน ทำนายด้านการงาน ปลาช่อนในฝันสามารถสะท้อนถึงสถานการณ์ในที่ทำงาน ที่คุณอาจกำลังเผชิญอยู่ หากคุณฝันว่าว่ายจับปลาช่อนได้ นั่นเป็นสัญญาณที่ดีมาก เพราะแปลว่าความพยายามของคุณกำลังจะเห็นผล คุณอาจได้เลื่อนตำแหน่ง หรือได้รับความไว้วางใจให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญ ในขณะเดียวกัน ความฝันนี้ยังเป็นการเตือนให้คุณใช้ความอดทนและไหวพริบ โดยเฉพาะหากอยู่ในช่วงที่มีการแข่งขันสูง เพราะปลาช่อนเป็นปลาที่ต้องอาศัยความสามารถในการเอาตัวรอด ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการหรือทำงานอิสระ ปลาช่อนอาจหมายถึงลูกค้าหรือโอกาสที่มาเงียบๆ แต่สร้างผลกำไรอย่างมั่นคง การฝันเห็นปลาช่อนในสภาพที่แข็งแรงหรืออ้วนสมบูรณ์ บ่งบอกว่าคุณมีศักยภาพที่จะสร้างผลงานที่โดดเด่น ขอเพียงแค่รักษาความสม่ำเสมอ และความตั้งใจไว้ให้มั่นคง ทำนายด้านการเงิน ในด้านการเงิน ฝันเห็นปลาช่อนมักเกี่ยวข้องกับโชคลาภที่มาแบบไม่เปิดเผย หรือรายได้ที่คุณไม่คาดหวังไว้ก่อน อาจมีคนคืนเงินเก่า มีรายได้พิเศษ หรือมีโชคเล็กๆจากการเสี่ยงดวง หากในฝันคุณจับปลาช่อนได้ด้วยมือเปล่า นั่นยิ่งเป็นลางดี บ่งบอกว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนจากสิ่งที่ลงทุนลงแรงไว้ หากฝันว่าปลาช่อนอยู่ในบ่อหรือในน้ำใส แปลว่าคุณมีโอกาสจัดการการเงินได้อย่างมีระบบ และมีแนวโน้มที่จะเก็บออมได้มากขึ้น อย่างไรก็ตาม หากในฝันปลาช่อนดูผอมหรือมีลักษณะอ่อนแรง ก็อาจเป็นคำเตือนให้คุณระวังการใช้จ่ายเกินตัว หรือมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิด ฝันนี้เตือนให้คุณไม่ควรประมาทในเรื่องการเงิน แม้จะมีรายได้เพิ่ม ก็ควรวางแผนอย่างรอบคอบ เลขนำโชค เลขสองตัว หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า เลขสามตัว หนึ่งหนึ่งเก้า เจ็ดหนึ่งเก้า สองแปดเก้า